เจ้าอยู่หัวในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช
เมื่อช่วงค่ำวันที่ 26 กรกฎาคม ที่ชายหาดพัทยากลาง นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมเครือข่ายสุขภาพชุมชน ครั้งที่ 3 โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ศรีวงษ์ชัย รองปลัดเมืองพัทยา รักษาราชการแทนปลัดเมืองพัทยา เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งมีคณะผู้บริหารเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน ต่างร่วมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองเข้าร่วมในกิจกรรม เมืองพัทยา โดยฝ่ายหลักประกันสุขภาพ ส่วนส่งเสริมสุขภาพ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยา ได้จัดมหกรรมเครือข่ายสุขภาพชุมชน ครั้งที่ 3 ณ บริเวณชายหาดพัทยากลาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกลไกความร่วมมือในการขับเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพของภาคีเครือข่าย แกนนำสุขภาพ และผู้นำออกกำลังกายในพื้นที่เมืองพัทยา ตลอดจนสร้างความตระหนักรู้ด้านสุขภาพ กระแสการสร้างสุขภาพชุมชนในพื้นที่ รวมทั้งเป็นต้นแบบในชุมชนเมืองพัทยาที่มีมาตรฐาน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 2,000 คน ภายในงานได้มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย อาทิ มหกรรมรวมพลังออกกำลังกาย เต้นเพื่อสุขภาพ ของสมาชิกกลุ่มออกกำลังกายกองทุน นำโดยอาจารย์แนน ที่โด่งดังในติ๊กต็อก บูธนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหลวง 72 พรรษา จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดดารุลอิบาดะห์ การออกบูธกิจกรรมสุขภาพ บูธกิจกรรมหน่วยทดสอบสมรรถภาพทางกาย บูธกิจกรรมให้ความรู้ด้านการแพทย์ฉุกเฉิน การตรวจคัดกรองประเมินและวิเคราะห์ข้อมูลภาวะสุขภาพ พร้อมทั้งให้คำแนะนำปัญหาสุขภาพ โดยบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลเมืองพัทยา และโรงพยาบาลบางละมุง พร้อมทั้งมีการแสดงผลงานต่างๆ ของเครือข่ายกองทุนหลักประกันสุขภาพเมืองพัทยา ซึ่งพบว่ามีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้าร่วมชมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
ฮอลลีวูด ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณอากาชีวันนี้
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy